ครับอยู่กับผมนะครับ DarknessX Game นะครับกับคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนแล้วก็ครั้งนี้ผมก็จะมากับเพื่อนนะครับนี่ครับเขาตัดไม้อยู่ครับโอเคพูดนะครับ
โอ้ สวัสดีครับ
โอเคเขาชื่อนะครับ
ฮะเอ้ยผม
ก็อยู่ใน อยู่กับเพื่อนผมนะครับในช่องเอิร์ธแลมคราฟเนาะก็กด Subscribe เขาด้วยนะครับถ้าแบบนั่นแหละผมก็จะลงคลิปนี้พร้อมกันนะถ้าเขาถ่ายไปเราก็จะมาเริ่มวันนี้ผมคิดว่านะเราก็แค่จะมาสร้างบ้านกันนิดหน่อยๆแล้วกันนี่ฝั่งนี้มีไม้นะเอาเป็นว่านะเราจะตัดไม้กันไปก่อนแล้วกัน
เอ้ย เอาเข้าไปให้หมดเลยเอาเข้าไปให้หมดเลย
แล้วก็
ข้าวอ่ะปนไปให้หมดเลย
ได้เดี๋ยวขอตัดไม้สักแป๊บนึงก่อนนะ
อาหารเพียบเลย ดีไม่ดีก็ฆ่า iron golem ทิ้ง
เราจะอยู่นานไหมอะประเด็นอะเราอยู่ในหมู่บ้านนี้นานไหม
ก็น่าจะไม่ค่อยนานนะ เพราะต้องไปหาแร่
โอเค
เราก็จะไปฆ่ามังกรกัน
ไป
โอเค
ผมขอขุดรู้สึกว่าอาหารนี่เราเก็บไปเรื่อยนะครับแต่ว่าผมจะพยายามไม่ทำลายขโมยของหรือว่าทำลายของไอตัว villager เขาเนาะเพราะว่าผมคิดว่าครับถ้าเรายังทำไอซีรีส์นี้กันอยู่มันต้องมีประโยชน์ในอนาคตอย่างแน่นอนนะ
โอเคครับ
อาหารเราชิวๆละ
โอเคครับ คุณไนท์ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วครับ
เอ้ยด้านล่าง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 ดิหิวเหรอโอ้ไม่ต้องห่วงนี่
ขนมปังมัน โอ้ ต้องเลี้ยงเอง
เป็นยังไง
ขี้เกียจเลี้ยงเอง ขนมปัง
ไม่ต้องห่วง
เลี้ยงได้แล้ว
ปั๊บ
ปั๊บ เรียบร้อย ตอนนี้ได้ขนมปังมาแล้วนะครับ
เย่ปับ
ต่อไปก็คือการที่ต้องใช้เป็นหินนะครับ
ปับ ปับ
ก็
เย่
นั่นแหละ
โอ้โหอาหารเราเยอะมากเหมือนโปรที่เหมือนโปรอีกทุกคนนี่
นี่ ถ้าทุกคนมาดูช่องผมกับช่องคุณไนท์เขาทุกคนก็จะรู้เลยว่าความแตกต่างนี้อยู่ที่ไหน
คนเก่งเขาอะเนาะก็คือเอ้ยขนมปังเยอะมากเลยพูดตรง
เอาแค่นี้ก่อนไปหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะหาเหล็กแถวนี้แหละ
เอ้ยได้ละโอเคไป
นี่วิธีการหาเหล็กเรา
ว่าเอ้ยเราจะไม่ทำลายขโมยพวกนี้ดิเราเป็นคนดีนะแต่บ้านพังแล้วแหละ
เอ้ย อย่าไปตีมาด้วยมือเปล่า เดี๋ยวก็โดนตีตายหรอก
ไม่ตายหรอกเก่งมากเชื่อดิตีเองอยู่เห็นไหม
มีเหล็ก
เด็กเท่าไหร่
3ก้อน
ไอ้ขอนะรับอาชีพเอง
เอาไปดิ โอเคนะครับ จังหวะนี้เราก็ตัดไม้
เดี๋ยวต้องไปตัดไม้กันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราหาทำเลสร้างบ้านไหม
ก็ดีนะ
ไปนะทำเล มาตัดไม้กันสักแป๊บนึงดีกว่า ว่าแต่เราทำที่ขุดเหล็กเลยดีกว่าไหมทำที่ขุดเหล็ก
ก็นี่ไงที่ขุดเหล็ก หาหินก่อน
โอเคเลยไปตัดไม้ให้เอาเป็นว่านะเดี๋ยวทุกคนผมคิดไว้แล้วนะครับว่าเราจะ สร้างบ้านกันใน part ไหนก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่านะทุกคนเราขอหาทรัพยากรก่อนเนาะเริ่มต้นก็สร้างจากบ้านแปลกๆปกติก่อนพวกขุดถ้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนาะ คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ต้องไปดูว่ามันจะเปลี่ยนอนาคตไหมนะ โอเคมีหินไหม เอาหินหน่อย
มี เอาไป รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะมีถ้ำนะทุกคน
ใช่ตรงจะมีถ้ำครับ
โอเค เดี๋ยว
เปิดเสียงให้มันดัง
เราไปเอาไม้ก่อนแป๊บนึง
มีไม้ได้14ก้อน
เฮ้ยเอามา
มันน้อยอ่ะเราในการบ้านมันพังแล้วอ่ะ
มา
เดี๋ยวขอทำลายบ้านก่อนเนาะนี่บ้านมันพังแล้วเราก็ต้องช่วยส่งเสริมนะครับให้มันแบบไม่รกของหมู่บ้านเนาะ เห็นไหม
โอเค แล้วก็เราจะใช้เป็นเตาเผา
ตรงนี้มีน้ำ infinity นะเนี่ย
ใช่ใช่
โอเค นานไป เราลงไปเลยไหม ไม้ก็เยอะแล้วนะ
แล้ว ไม่คือตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือจะเป็น torch นั่นเอง ซึ่ง torch
เราก็ต้องลง
มันหาได้จากถ่าน
เราก็แค่เอาไม้ไปเผา ก็จบ
ใช่เราได้แล้ว
อาจจะ เหลือ
คือเราลง OptiFine เราก็จะประมาณว่าจะเห็นแสงไฟเวลาถือ ไหนลงไปเลยละกัน
โอเคเอ้ยใจเย็นรอด้วย
เจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว ขุดก่อน
ใช่ก็เหล็กเมื่อกี้กันตรงนั้นไง โอ้เนี่ยถ่านบนหัวเลยเนี่ย ด้านล่างมันมีอะไรเดินสำรวจแมงมุมนะ แมงมุมอย่างนี้นะ ไอ้ขอโต๊ะครับนะวางโต๊ะครับ เราทำตรงนี้เป็นบ้านก่อนก็ได้นะเราอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านต่อ ปลอดภัยสุดแล้วล่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่เราก็แค่
ก็
วาง
ถ่านต้องเอามาเยอะๆเพราะว่าเราเชื่อว่าในอนาคตต้องใช้อย่างแน่นอน
นะ
เฮ้ยเจอแมงมุมเจอแมงมุมเจอแมงมุม
เอ๊ะมันก็นี่ก็เป็น skin ผมนะผมนั่นแหละ skin ไม่ต้องอะไรมาก อ่า ทำอะไรอ่ะ
ขุดถ่าน โอเค
ปลูก เออ
เอาไปที่อื่น
ครับ
โอเคเจอของ คนเล่น Minecraft มานานเขาจะรู้ว่าควรที่จะคราฟอะไรบ้างนะ
นั่นแหละผมก็เล่นเอาจริงๆนะผมก็เล่น Minecraft มานานเว้ยแต่ว่าหยุดเล่นไปนานเช่นกัน
เฮ้ยตรงนี้มีลาวาตรงนี้มีลาวา เรา
เราจะเก็บไปทำอะไรอ่ะ
ประตูนรก
อืม
จะตายจะตายจะตาย
ถ่านเก็บไปสักนิดนึงแล้วกัน เราเอาจริงๆเราควรเอาถ่านไปสัก14ก้อนเก็บไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่ต้องหายาวๆเขาเรียกว่าหากักตุนไง
ใช่ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างนี่น่าไป มี Enderman แต่มันอันตรายมากเลยนะครับ มันอันตรายมากเลยนะครับคุณไนท์ โอเค
ขุดตั้งนาน
ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปยาว เรามีที่ขุดหิน
โอเค ด้านล่างมีเหล็กนะแล้วก็ มี Enderman นะด้านล่างเนี้ย ไปลงไหม
ใช่ครับ แป๊บนึงผมขอลองโยนท็อตลงไปก่อนโอ้จริงด้วยครับ
ชื่อลงไหม
เอ้ยอย่าผลัก
ไม่ได้ผลัก
นี่คุณกะว่าจะฆ่าผมทางอ้อมใช่ไหม
เฮ้ยเราลงไปใช้ขวานมันไหม เฮ้ยมันเยอะมาก
อย่าไปตี Enderman อ่ะ
ว่า
เออ
เฮ้ยคนเราต้องแบบมีมุกไงเออ
อ๋อ เองเจ๋ง
เขาเรียก มันมุกไงมันเป็นมุกคิดมากอย่าคิดมากไป
มุกที่ดีเหลือเกิน ของ โอ้
เอ้ยมันไม่ตกลาวาจริงไหม
แล้วอย่างมืดอะ
ไม่ต้องห่วงเราปักไฟไว้แล้ว
โอ้
นี่เลย
โอ้ลิชวดดาบ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย คลิกรัวๆมันฟันรัวๆไม่ได้
ของเองมีอะไรบ้างอะของเองอะ
ไม่มีอะไรหรอกเอาไปเถอะ
เอา
มีฐานนิดๆหน่อย
เออขอบใจ
ๆเนี่ยขุด
ทอชทอชทอช
ชิดๆระวังมันแมงมุม
จะตาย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 
โอเค มีอาหารไหมเอ้ย creeper ระวังหลัง ฟิวระวัง
โอ้ย โอ้ย แบบเอ้ย creeper ตื่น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 
เยอะนะเยอะนะ
เอา ดาบเราหายเอา
อีนี่ไงเอ้า เอานี่ไงเจอดาบละ เอาไป
ขนมปังแล้วด้วย <laughs> ขอหน่อย
เอ้ยนี่ไงขนมปัง
รวยแล้ว โอ้ทอด
ตันแม่ทางเอ้ย
เอ้ย
ระวังซอมบี้ creeper เลยทั้งคู่เลย
หนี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 มันอ๋อ creeper ไปหาเองอะ
เกลียดเกมนี้ไปแล้วจ้า รอดไหมน่ะ
โอ้
มันมีทางเชื่อมนะ
โอ้เฮ้ย
มันมีทางเชื่อม
skeleton skeleton
นั่นแหละ หนีดิ
เกือบตาย
มัน
แล้วพอเราเจอเหล็กอีกไหมเนี่ย
ออกเถอะ มีตรงนี้ไงเนี่ยลงไปด้านล่างเนี่ยจะเจอเลยเนี่ย
อ๋อนี่
เมื่อกี้เหมือนจะเห็น
ลืมขุด
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไปครับเราเอาเหล็กไปเผากันนะครับ
มีถ่านอีก 600 เราต้องโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอขุดถ่านก่อนแล้วกันเนาะ ที่ขุดถ่านเพราะว่าตอนเล่นตลอดอะชอบเสกไอ้นี่มาตลอดเลยไอ้พวกท็อตอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวเองหาถ่านไม่ได้
เดี๋ยว โอ้ไอคนขี้ไอพวกขี้เสก
ทำไอ้ตอนขี้เกียจทำไงอะ
โอเคครับแล้วก็เราต้องวิ่ง
ปักกดไปก่อนแล้วกัน
ต้องวิ่งกลับไปนะ
เอ๊ะอาหารหมดเร็วเกินเดี๋ยวกินก่อน
ขึ้นมาผิดทางด้วย เจริญ เออคุณไนท์ครับ ผมลืมบอกคุณไปอย่างหนึ่งอันนี้เป็น hard mode นะครับคุณไนท์ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ช่างเถอะเฉย
เดี๋ยวขึ้นไปตัดไม้ข้างบน
ยังไงแล้วก็เออมันมีร่องด้วยนะแบบเป็นร่องแต่ว่าเป็นร่องเล็กๆอ่ะ เป็นเหมือนรอยแยกเฉย
อ๋อครับเดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับ
ๆเอยเออแล้วทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย แมงมุมไม่ชอบกระโดดตีอ่ะ ไม่ชอบเลย
อาหารเยอะเกินเอาจริง เอ้ยแล้วเอาจริงๆนะพูดตรงๆเลยลืมทางกลับแล้วเนี่ย หลงป่าแล้วตอนนี้
โอ้ครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ อุ้ย เฮ้ย
เออแล้วทำ
อุ้ย คุณอยู่ไหนอะคุณอยู่ไหน
อยู่ตรงที่เดิมเลย ขุดทางอยู่
เดี๋ยวผมพาคุณขึ้นไป
แล้วแต่ว่านะไอ้ทางขึ้นที่เราขึ้นมามันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนนี่อยู่ ไม่ใช่ แล้วขึ้นมายังไงอะเมื่อกี้
คือตอนนี้คือผมหาคุณไม่เจอไง เออ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
มา
นี่ไง อ๋อนี่ไงขึ้นจากทางนี้ใช่
เนี่ยขึ้นทางเนี้ยขึ้นทางเนี้ย
เจอแล้ว ชิด เอาจริงๆนะเคยฝึกปาโกไหมครับอยู่แต่ว่า
มันหนุกปากลัวไหมครับอะ
เชื่อ โอ้นี่ไงเจอละ มีอันนี้ไหม เอ้ยเดี๋ยวขุด หินแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อ่ะเอานี่ไปครับเอานี่ไป
แมวอ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันโอ้เหล็กเยอะมาก ทำกล่องไหมทำกล่อง
แล้วแต่คุณนะครับ อืม
ทำกล่องแป๊บหนึ่ง เออ
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปหาไม้แป๊บหนึ่ง หาไม้
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยชี
โอเคทำกล่องได้ละ
อุ้ย
ทำกล่องยากมากตอนนี้โอเค
โอเค ตอนนี้ ผมได้ไอ้นี่มาแล้วครับ
มา
โอเค
แล้วก็
เออ ผมขอถามแม่งหน่อย เวลาเอ็งตัดคลิปใช้เวลานานไหม
ไม่นานนะถ้าเต็มที่ก็ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรไงเราไม่ได้ใส่พวก green screen หรืออะไรต่างๆไงมาเลนมันไม่นานอะใส่แค่เพลงแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย
อ๋อ โอเค เอ้ตรงนี้มีสิทธิ์เจอผึ้ง
ใช่มันมีผึ้งอยู่ ไปเก็บของให้หมดก่อน
ที่นี่ นรกเขาเรียกว่านรกเยอะ
เดี๋ยวทำที่ขุดก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะกำลังจะลงไปหาคุณไนท์เพื่อที่จะเอาเตียงนอนไปให้นะครับ อ่ะเตียงนอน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  นอนกันก่อนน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 อน มานอน
ใจเย็นแป๊บนึง
มานอนสิมานอนสิมานอนมานอน
ละ เนี่ย NPC มันมาได้ไงวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย
อะไร อะไรครับ
เขาบอกกดคลิกขวากระตุกเมื่อกี้กระตุก
อ๋อครับ
โอเค NPC เราฆ่ามันที <laughs> มันมาแย่งเตียงนอนแย่มาก
แล้วเดี๋ยวพอเราต้องเอาของพวกนี้แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นนะครับ
เราไปหาทำเลก่อนไหม
แม่น้ำล้น น้ำนั่น โอเคครับผมกลับมาแล้วครับ
โอเค
โอเค
ผมก็กลับแล้ว ไม่ได้ตัดมา
เราต้องการเหล็กทั้งหมด5ก้อนนะครับแล้วก็เตาเผา1แล้วก็ smooth stone เราถึงจะได้เตาเผาที่ มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกออกมานะครับอ้าว
ชิโก้มาจากไหนวะ เอ้า มันมาจากไหนเนี่ย ทางขึ้นอยู่ไหนทางขึ้นทางลงก่อน โอ้ my god โชคดีที่มันไม่มีของอะไรสำคัญมากมี
โอ้โหที่ขุด นะครับผมต้องทำการทำเป็นที่ขุดเพิ่ม แล้วก็ดาบเพราะว่าหลายอย่างมันจะพังแล้ว โอเคครับมาย้ายถิ่นฐานกันย้ายถิ่นฐานนะครับ ผมเก็บไม้ขุดแล้วมาครับมาครับมาครับผมกำลังจะขึ้นไปข้างบน มาเลยครับมา พอย้ายถิ่นฐานแล้วพอเจอสิ่งที่ชอบแล้วก็ปิดคลิปเลย ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเมมเครื่องเรามันเต็มเมมโทรศัพท์ไม่ใช่เมมคอมนะเมมโทรศัพท์ตามมาครับตามมา แล้วก็ตัดช่วงที่มาคุยไม่คุยไปมันคนดูไม่รู้ น่าจะมีพีระมิด น่าจะมีพีระมิดแถวนี้ เฮ้ยเราเจอสิ่งปลูกสร้างโบราณตรงนี้ด้วยหนึ่งที่ โอเคตอนนี้ก็แล้วก็เดินมาแล้วก็เจอโบราณเนาะโอ้โหก็เป็นเหมือนกับบ่อน้ำแหละโอ้โหแต่ว่าเราขึ้นไปน่าจะ เจออะไรสักอย่างแถวนี้ผมคาดเลยนะครับว่ามันต้องมีพีระมิดแน่นอนเนาะแล้วถ้าเกิดเราเดินไปเจอ
ใช่แล้วครับ
เอาแฮกตัดด้วยกัน อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ทำฟาร์มกระบองเพชรฟาร์มกระบองเพชร
เก็บมา
อุ้ย
อ๋อเนี่ยทุกคน รู้สึกว่าที่นี่มันจะไม่มีไอ้นี่เนาะ
พีระมิดอาจจะมีก็ได้แต่พวกเราไม่เจอ
จะเก็บมาส่วน
อาจจะมีแต่พวกเราไม่เจอ
โอ้ชิต ตรงนี้มีอะไรเนี่ยเป็นถ้ำ โอ้โหเกือบตก โอเค
แผนการแกล้งเพื่อน
ตรงไหนอะมันจะตรงไหนดีอะเราจะไปตรงไหนกันดีอะประเด็นอะ
โอเคนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ออกมาสู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะได้อันเวลาอันสมควรแล้วนะ
เอ้ยเตา เอาเหรออ๋อก็ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะเราก็คิดว่าตรงนี้ดีไหมเอาตรงนี้ดีไหม
ในทำเลนี้กำลังดีเลยในการสร้างบ้าน เดี๋ยว part หน้าเรามาสร้างบ้านกันนะครับ
โอ้ ใช่ part หน้าจะมาสร้างบ้านกันนะครับผมกะไว้ว่าตรงนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะรู้สึกว่า
ใช่ครับ ทำเลดีมากเลย
นั่นแหละ เลยดีโอ้โหมีภูเขานะ
เอ้ยเป็น
ภูเขาโอ้
เดี๋ยววิ่งไปให้
อ้อยเก็บก่อน
map มันโหลดก่อน map ไม่โหลดแล้วมันไม่สวย
ก็นะครับ
โอเค
ผมว่าไม่จำเป็นต้องเห็น
นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นภูเขานะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ
โอ้โห อะไรเนี่ยต้น <laughs> ต้นไม้อะไรวะเนี่ย
อ่ะ มันกด F อะไรนะที่ ช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่านะครับทุก คนสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับ
F5 F5 ครับ
ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
F5 F5
ไลค์กับช่อง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่โอเค
F5 นะครับ F5 กด F5 ถึงจะมองเงี้ย เออ เข้าใจไหม
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์นะกดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยเนาะแล้วก็กดไลค์ให้กับ Earth Lam Cam นะครับคลิปนี้ เจอกัน
เย่